สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคยแล้วก็คลิป pick a card นะคะน่าจะเป็นฉบับสั้นนะ อยากดูเรื่องของข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน 8 วันนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 8 วันนะคะ มา ดูซิว่าจะเป็นเรื่องอะไร 8 วันนะ กองที่ 1 เริ่มจากซ้ายมือเคคือฝั่งนี้ The World นะคะ กองที่ 2 2 ไม้ กองที่ 3 Magician 1 2 3 เลือกได้เลยค่ะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 8 วันนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะ มาสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีนกรกฎพิจิก นะคะ แล้วก็ มองว่าน่าจะเป็น เมษ เมษแหละ เมษ เมษนะคะ คนที่เลือกกองนี้ข่าวที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 8 วันนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าพลาดโอกาสไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงินกู้ เรื่องของ โอกาสบางสิ่งบางอย่างที่คุณพลาดไปอะ จากคนบางคนก็ตามที่อยู่ดีๆก็เอ้าไม่ได้เจอเฉยเลย ไม่ได้คุยเฉยเลย อ้าวกู้ไม่ผ่านเฉยเลย อ้าวงานนี้ไม่ได้เฉยเลย นู่นนี่ คุณจะมีโอกาส เข้ามา ซึ่งเป็นโอกาสที่คุณรู้สึกว่า คุณพลาดไปแล้ว ไม่ได้แน่ๆเลย อ้าวโดนปฏิเสธไปแล้ว จะมีการติดต่อกลับมา หยิบยื่นโอกาส มีการโทรกลับมา มีการบอกว่า หรือถ้าแบบเป็นเรื่องงานนะคะ ไม่ได้อีกที่นึง ที่นึงอ่ะอยู่ดีๆเขาก็ติดต่อมา แล้วเป็นที่ที่ดีกว่าเดิม หรือถ้าเป็นเรื่องคนน่ะ คนที่เขาเคยปฏิเสธคุณ เขาจะกลับมาแล้วมันจะเป็นการกลับมาที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ แล้วทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆด้วยว่า อ้าว อยู่ดีๆ ได้รับอีเมล อ้าว อยู่ดีๆเขาโทรมา อ้าว อยู่ดีๆ จากที่คิดว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วมีการนัดหมายใหม่ นัดเจอกันอีกครั้ง อะไรเงี้ย จะเป็นเซอร์ไพรส์มากๆเลย นะคะ ประมาณ 8 วันนะคะ หรือถ้าช้าไปกว่านี้คือช่วงต้นมีนาคมอ่ะ มีนาคมอะไรอย่างเงี้ย ลองดูนะคะ อันนี้เป็นข่าวดีนะที่จะเกิดขึ้นนะคะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่2 หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ พฤษภ จริงๆก็ได้ทั้งกันมังกรนะ พฤษภกันมังกร มิถุนตุลกุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆไม่มีกุม ตามไพ่นะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าคุณกล้าที่จะตัด หรือว่าเลิก ทิ้งเท อะไรบางอย่าง เช่น เลือกที่จะตัดเพื่อนร่วมงานที่ toxic ออกไปไม่คบแล้ว ตัดเพื่อนที่รู้สึกว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรในชีวิตแล้ว toxic มากๆ เลิกคุยกับคนที่ไม่สนใจคุณอะไรเงี้ย คือตัดอะไรที่มันไม่ดี เก็บของบางอย่างที่ไม่ได้ใช้เลยในบ้านเอาไปทิ้งอะไรนู่นนี่นั่นน่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นและส่งผลดีกับคุณน่ะ เคต้องบอกก่อนว่าตอนแรกๆที่คุณตัดทิ้งเทเลิกหยุดบล็อกอะไรเงี้ย มันจะทำให้คุณรู้สึกโหวงหว่าเหวไม่ชิน ไม่รู้จะเอายังไงต่อไม่รู้จะทำยังไง แต่ให้เวลาตัวเองหน่อย สิ่งที่จะตามมาคือความ energy ใหม่ๆ ตัวคุณในเวอร์ชั่นใหม่ๆ ชีวิตคุณจะมีพื้นที่ให้กับคนใหม่สิ่งใหม่ energy ใหม่ๆ มากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะรู้สึกเลยว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้นน่ะ ไว้ของตัวคุณเอง เวลาคุณส่องกระจก เวลาคุณพูด เวลาคุณออกไปนอกบ้าน คุณจะรู้สึกเลยว่าตัวเองอ่ะมีออร่าที่เปลี่ยนไป มีราศีที่เปลี่ยนไป มีวิธีการพูด วิธีการคิด ความสบายใจมันจะมากขึ้น และหลังจากนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าหลายๆครั้งอ่ะ นึกย้อนกลับไปแล้วรู้สึกไม่น่าทำอย่างนั้นเลย โอ้ย เสียดายจังเลย นู่นนี่นั่น ขอให้รู้ไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นน่ะ มันดีแล้ว คุณตัดสินใจดีแล้ว ทำถูกแล้วที่ตัดเททิ้งหยุดบล็อกนะคะ แล้วคุณจะค้นพบตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีขึ้นมากๆ จากที่เลิกคบเพื่อนกลุ่มนี้ไป คุณอาจจะเก็บเงินได้มากขึ้น เลิกคบแฟนคนนี้ไป คุณอาจจะไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงินอีก หรือไม่ต้องมีใครมาเบียดเบียนเรื่องของเวลาในชีวิต ไม่ต้องมีใครมาทำห้องรกอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะรู้เลยว่าชีวิตคุณดีขึ้นน่ะ เมื่อไม่มีสิ่งเหล่านี้นะคะ ดังนั้นน่ะ ก็ระวังความคิดตัวเองนิดนึงในช่วงที่แบบการปรับเปลี่ยนแรกๆ มันอาจจะยังอยากยื้อ อยาก hold ไว้ hold on to it ไม่อยากทิ้ง ยังอยากที่จะเสียดายอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าไปเสียดายเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตคุณต้องเดินไปข้างหน้าแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ บางอย่างถ้าเรามีขยะในใจเยอะ มีขยะในห้องเยอะ อะไรที่ไม่ใช้อะไรเก่าๆอ่ะ เคลียร์มันออกไป เราจะได้มีพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ๆในชีวิตเนาะ โอเค อันนี้เป็นข่าวดีนะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ตรงนี้มองว่าเป็นพฤษภกร <laughs> พฤษภกรกฎ เค้กมองกรกฎเพราะสองใบนี้ พฤษภกรกฎแล้วก็กันนะคะ กัน จริงๆถ้ามีอันนี้ก็มีมังกรด้วยนะ พฤษภกันมังกรนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้น ใครที่ อยากจะแต่งงานจะได้แต่งงาน ใครที่รอแฟนขอแต่งงานก็จะได้แต่งงาน รอมีลูกก็จะได้มีลูก ใครที่ยื่นกู้ที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อที่ดินก็จะผ่านฉลุย ใครที่ตั้งใจจะขายบ้านขายที่ดิน ก็จะขายได้ ใครที่พยายามจะปลดหนี้อะค่ะ หนี้ที่อยู่มานาน หนี้ที่แบบเกาะติดคุณมานานปลดภาระจะปลดได้ ถ้ามีคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยลงทุนช่วงเนี้ยลงทุนกับ บ้านอสังหา มันคุ้มไหม คุ้ม ทำได้ในระยะยาวนะคะ คือมันเป็นข่าวดีอ่ะ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ที่เกี่ยวกับความมั่นคง ครอบครัวงานแต่ง อสังหาริมทรัพย์ คู่ครอง ใครที่โสดอ่ะ ก็จะได้เจอคนที่เป็นเหมือน Soulmate ที่ก้าวเข้ามาในชีวิต บางคนได้วนกลับไปเจอกับคนคนหนึ่งที่เคยสำคัญในอดีต เป็น Soulmate เป็น Twinflame ก็ได้ แฟนเก่าคนรักเก่าอะไรเงี้ย เป็นไปได้ บางคนจะได้เจอกับ พ่อของลูกแม่ของลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นข่าวดีนะ ซึ่งถามว่าทำไมมันเยอะ energy มันพรั่งพรูมากๆ คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูอ่ะ เลือกกองนี้ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ใครจะเข้ามาดูบ้าง แต่คนส่วนใหญ่เลือกกองนี้ นะคะ แล้วข่าวดีที่เค้กพูดไปจะเกิดขึ้นกับเฉพาะบางคนไม่ทุกคน ซึ่งทุกคนที่ดูอยู่อ่ะจะเกิดเฉพาะบางเรื่อง บางคนได้ทุกเรื่อง บางคนได้บางเรื่อง นะคะ ก็เป็นข่าวดีเนาะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวนะ บางคนน่ะ จะเกิดขึ้นช่วงเดือนเมษาหรือสิงหา แต่เค้กถามไพ่ภายใน 8 วันนะ แต่อันเนี้ยเหมือนไพ่ก็บอกว่าบางคนก็เมษาไงสิงหา เมษาสิงหาประมาณเนี้ย กันยาอย่างเงี้ยค่ะ เมษาสิงหากันยา นะคะ เรื่องเนี้ยจะเกิดขึ้นนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ